สวัสดีครับผมเสือคิมสจโต้งปราจีนครับ
อัปเดตการฟิตซ้อมไฟนี้หน่อยครับเสือคิมครับ
อัปเดตการฟิตซ้อมหน่อย
ผมก็พูดว่าไงครับ
ก็ผมพูดปกติเลย
ซ้อมมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วครับไฟนี้
อ๋อตอนนี้ก็ซ้อมมาทั้งหมดก็เกือบจะ2 เดือนแล้วครับเดือนฝ่าแล้วก็ซ้อมเรื่อยๆครับ
เริ่มเร่งจริงๆได้กี่สัปดาห์แล้วครับ
ก็ได้ประมาณเกือบ10 กว่าวันแล้วครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ร่างกายถึงตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าจะ80แล้วครับ
80% มีการวางแผนการชกหรือยังครับไฟนี้
ก็วางแผนว่าการเก็บอาวุธครับแล้วก็ออกอาวุธให้หนักขึ้นครับ
คู่ชกเห็นฟอร์มของเขาหรือเปล่าครับไฟที่ผ่านมา
ก็เห็นแล้วครับที่เขาต่อยกับก้องไกล
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นนักมวยที่ใจสู้ครับเพราะว่าเขาโดนนับมา2ไฟต์แล้วเอ๊ะโดนนับมา2ครั้งเขาก็ยังมีใจสู้ครับ
ดูว่าเขามีจุดไหนที่อันตรายบ้างอาวุธของเขา
ก็ ลูกเหวี่ยงหมัดเขาครับแล้วก็การสลับการต่อยของเขา
มันจะทำให้เราแบบชกยากไหมลักษณะแบบนี้ลูก
ก็
มั่วๆแบบนี้
ยากครับก็ทำให้เราต้องระวังตัวมากขึ้น
ผลงานของเสือคิม4ไฟท์ในวันลุมพินี ชนะน็อก2แพ้น็อก2ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วไฟท์นี้คิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไงฮะ
รูปเกมครั้งนี้ผมก็อยากชนะอีกครับแล้วก็อยากชนะน็อกด้วยครับ
ก็มีโอกาสที่จะไม่ครบยกอีก1ไฟท์
ครับ
ตอนนี้เราหวังถึงสัญญาวันใหญ่เลยไหมครับ
ก็พูดถึงก็ยังครับก็ยังอยากจะชนะอีกสัก2-3ไฟต์ให้มันสวยๆครับ2ไฟต์ไฟต์2ไฟต์ครับประมาณ
กลับมาภาคนี้ร่างกายเราคิดว่าเราเต็มร้อยหรือยัง4ไฟท์ที่ผ่านมา
ผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆทุกไฟต์เลยครับก็มันก็น่าจะเกือบจะเต็มแล้วนะครับ
ลูกไหนล่ะครับที่จะใช้เผด็จศึก
ผมก็น่าจะมีแค่หมัดนี่แหละครับ หมัด
ทบทวนคำถามนี้หน่อยว่า สำหรับลูกที่จะใช้เผด็จศึกก็คือลูกหมัดเนี่ยแหละครับ
ลูกที่จะใช้เผด็จศึกก็น่าจะเป็นหมัดผมนี่แหละครับ
น้ำหนักอะไรกิมตอนนี้
ตอนนี้น้ำหนักก็ประมาณ70-71 โลครับ
สบายสบาย
ก็ ลำบากนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับ
คิดว่าไปวันช่างเนี่ย จะไม่มีปัญหาเรื่องค่าน้ำเลยไหมตอนนี้
ผมว่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่าผมก็คุมมาตลอด
ประสบการณ์เรื่องน้ำหนักอะไรเริ่มอยู่ตัวแล้ว
ครับ
140 ปอนด์ใช่ไหมครับเวทนี้
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับมันควรเราคิดว่าเราจะต่อยเวทนี้ได้อีกนานไหมหรือว่าจะต้องเพิ่มไป145 ปอนด์
ใจผมก็ไม่ค่อยอยากเพิ่มไป145เท่าไหร่ครับก็อยากจะต่อย140หรือไม่ก็135
อ๋ออยากจะต่อย135ด้วย อนาคตอาจจะต้องลดลงไป
ตอนนี้น้ำหนักเราประมาณเท่าไหร่ครับ
ทำ
ตอนนี้ประมาณถ้ามีเยอะๆเลยก็มี70กว่าครับ71กว่า
เยอะเหมือนกันนะ
แต่ก็เยอะแต่ถ้าก็คุมได้ครับก็คุมประมาณเดือนหนึ่งก็ได้
อืม อืม ทำไมเราถึงอยากบีบลงไปต่อย135ครับ
เพราะว่า135ผมมองว่าผมสู้ได้หลายคนครับแต่ถ้า145ผมรู้สึกว่าหนักทั้งหนักทั้งแรงทั้งคน
อ่า อืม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 
ไอ
ต่อย
พิกัด145ที่เรามองว่ามันจะยากกว่า135นี่ นอกจากชื่อมวยแล้วเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องของสรีระเราหรือเปล่าครับหรือยังไงบ้าง
เรื่องของรูปร่างผมด้วยครับเพราะว่ารูปร่างผมเหมือนว่าจะเล็กกว่าเขาเยอะครับ ฝรั่ง145ตัวใหญ่กว่าผมมากครับ
อืม
นี่เท่ากับว่าเราโครงการต่อไปอาจจะลดน้ำหนักลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ผมก็พยายามอยู่ครับแต่ว่า ซ้อมไปเรื่อยๆน้ำหนักมันก็ชอบจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับแต่เดี๋ยวลองต้องรอดูครับ
ก็คือ
อืม
ก็คุม
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะลดไป
ใช่ครับตอนนี้ผมก็เลยอยู่ใน140ก่อนครับก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะลดหรือจะเพิ่มขึ้นไป
ชกในฟลายเวทได้ไหม แต่ถ้าเกิดไปต่อยในสนามใหญ่ๆหรือว่ารายการหลักๆเนี่ยมันคงจะต้องไปต่อยใน
135 145
ก็คือ145ไปต่อย145ในพิกัด145เราคิดว่าเป็นไงครับในรุ่นนี้ ตัวเก่งๆตัวไหนบ้างที่คุณมองว่า
โอ้ก็หลายคนมากๆเลยครับ
อันนี้เช่นมีแบบติดตาคุณบ้างไหม
ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อมวยครับแต่ผมรู้หน้า ผมไม่ค่อยดูมวยเท่าไหร่
ครับผมขอถามถึง อาวุธจุดแข็งของโอทิสนิดหนึ่งพูดทวนคำถามนะ จุดแข็งของโอทิส
จุดแข็งของโอทิสนะครับก็เป็นมวยที่ออกอาวุธได้รวดเร็วครับแล้วก็หนักแล้วก็ใจสู้ครับ
อืม
แล้วสำหรับจุดอ่อนที่เรามอง
จุดอ่อนที่ผมมองก็เหมือนว่าเหมือนเวลาเขาโดนเขาก็โดนไม่ค่อยได้เหมือนกันประมาณนี้ครับ
แต่รูปร่างเขาดูเหมือนจะสูงกว่าเราหลายเซนอยู่เหมือนกันมันจะทำให้รูปเกมมันชกยากมากขึ้นไหมครับ
ใช่ ก็น่าจะยากขึ้นนิดนิดหน่อยครับแต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ
อืม ถ้าเกิดวันไฟต์นี้เราผ่านได้ไฟต์หน้าเนี่ยมองไว้หรือยังครับว่า อยากจะเจอใครยังไงได้คิดไว้บ้างหรือเปล่าครับ
ถ้าไฟต์นี้ผ่านไปได้ผมก็ยังไม่ได้มองครับว่าจะให้เจอใครผมก็ได้หมดครับ
อืมตัวที่เราเคยแพ้มาสองไฟต์ก่อนนี่คิดอยากจะล้างตาอีกไหม
ก็อยากครับก็อยากล้างตาเหมือนกันครับแต่ว่า อีกคนนึงเขา145นู่นครับแต่ว่า
อ๋อ
ผมไม่น่าจะขึ้นไป
อืมอืมอืมครับ
พูดถึงสี่ไฟที่ผ่านมาเรื่องไม่ครบยกเนี่ยว่าเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
อ๋อสี่ไฟต์ที่ผ่านมาที่ผม ชนะน็อกแล้วก็แพ้น็อกนะครับแพ้น็อกก็เหมือนว่า ก็เรื่องร่างกายยังไม่ค่อยเข้าที่แล้วก็โดนอาวุธยังไม่ค่อยได้ครับ
อืม
ไว้
เพราะผมก็ที่ผมชนะน็อกสองไฟต์ก็ ด้วยอาวุธด้วยครับที่ว่ามันก็ ที่ผมฝึกซ้อมมาครับแล้วมันก็หนักขึ้นอะไรขึ้นก็มีความมั่นใจในการต่อยมากขึ้น
ครับ ถึงตรงนี้เราคิดว่าเราชินกับนวมเล็กหรือยังครับ
ผมว่าผมเริ่มชินแล้วครับในไฟต์ที่สี่ที่ต่อยมาผมรู้สึกว่าผมโดนแล้วผมไม่หลับแล้วแต่ก็ยังมีมึนๆบ้างครับแต่ผมทนได้ครับ
มีไหมฮะ
โอเค นั้น
สุดท้ายแล้วเสือคิม ร่างกายก็เข้าที่เข้าทางแล้ว ไฟต์นี้คงไม่ทำให้แฟนคลับหวาดเสียวก่อนนะ สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงพวกเขาหน่อยกองเชียร์เรา
ครับผม ก็ฝากถึงกองเชียร์แล้วก็แฟนคลับนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผมจะ ชนะเป็นให้มันติดต่อกันให้ได้ครับ
ท้ายแล้วเป้าหมายของเราสูงสุดยังเป็นสัญญาอยู่
เป้าหมายสูงสุดของผมเนี่ยก็ต้องเป็นสัญญา ONE ใหญ่อยู่แล้วครับผมก็จะพยายามทำให้ได้ครับ
มีอะไรจะฝากถึงโอทิสไหม
ก็ ต่อยให้เต็มที่ครับผมก็ต้องการชัยชนะจากคุณเหมือนกัน